โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเห็นต้นไม้สวยๆงามๆที่อยู่ข้างหลังของผมนี้นะครับผมสวนกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยแชมป์จะพาคุณผู้ชมนะครับมาทึ่งที่สวนนงนุชพัทยา
สวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับก่อตั้งโดยคุณนงนุชตันสัจจาเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามจนถึงตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปีมาแล้วครับบนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับยังคงเต็มไปด้วยความสวยงามของสวนไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดและก็พันธุ์พืชแปลกตาหายากมากมายเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะต้องมาชมให้เห็นกับตาในความยิ่งใหญ่ของสวนแห่งนี้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลก
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับแชมป์อยู่กับคุณกำพลตันสัจจานะครับประธานสวนนงนุชพัทยาครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ คือถ้าพูดถึงสวนนงนุชพัทยาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนคือผมเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่เด็กพ่อแม่ผมเนี่ยพามาถ่ายรูปตั้งแต่เด็กโอ้โหสวนนงนุชพัทยาที่นี่นะครับมีการพัฒนาอย่างไรครับผมถึงได้มีความสวยงามตลอดเกือบห้าสิบปีครับผม
แรกๆเราก็สร้างเพราะว่าคุณแม่ไปเที่ยวอยากได้สวนที่สวย
ครับ ครับ
ท่านก็มาสร้างสวนในสไตล์ของสมัยนั้น
ครับผม
ท่านก็ทำมาห้าปี
ฮะ
ท่านก็เลยเรียกผมมาช่วยท่าน ค่อยเป็นค่อยไปแต่ไม่หยุด
ครับ ฮะ
ทำตลอด แรกๆเราทำเพื่อหาเงิน แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มดีขึ้น
ครับ
เราก็เลยเริ่มนึกถึงตัวเองว่าเราคือใคร
ครับ
กลับกลายเป็นว่าเราพัฒนาเพื่อคนไทย
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเพื่อเด็กไทยตัวเล็กๆ และเราดีใจที่เราค้นพบ
ใช่
เพราะทั้งโลกพยายามทำกันอยู่ทั้งนั้น
อ่า
คุณกำพลตันสัจจาครับที่นอกจากจะเป็นเจ้าของแล้วยังเป็นผู้ดูแลสวนนงนุชพัทยาแทบทุกๆตารางนิ้วดูแลไปจนถึงต้นไม้ทุกต้นและไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับยังเป็นเส้นทางไมซ์หรือเส้นทางที่สามารถท่องเที่ยวพร้อมกับการประชุมสัมมนาศึกษาดูงานสำหรับเรียนรู้ด้านเกษตรแบบครบวงจรต่อยอดสิ่งใหม่ๆไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านออกไปเรื่อยๆก็ว่าได้ครับอีกทั้งยังส่งเสริมเศรษฐกิจและวัฒนธรรมชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
นี่ข้างหลังของเราครับคุณโต้ง อันนี้คือสวนอะไรครับเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเรานี้
สวนฝรั่งเศสสอง
สวนฝรั่งเศสสองที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คุณโต้งครับผมเป็นชื่อฝรั่งมากแต่มีการตกแต่งแนวคิดแบบไทยๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับผสมกันยังไงครับ
สมมติเราถ่ายรูปไปเนี่ย
ครับ
เขาบอกอยู่ที่ประเทศไหนก็ได้
ครับ
ผมก็เลยเอาความเป็นไทยเนี่ยใส่เข้าไป
ยังไงครับตรงไหนครับคือความเป็นไทย
ก็ มีพวกเจดีย์มีมีศาลาพระมีอยู่ถ่ายรูปไปยังไงก็บอกว่าอยู่ยุโรปไม่ได้
ฮะ
ต้องอยู่เอเชีย
ครับผม
ภายในสวนนงนุชพัทยาจัดแบ่งประเภทสวนต่างๆไว้มากมายมากกว่า ห้าสิบ สวน รวมพันไม้ไว้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด โดยแต่ละโซนมีความสวยงามและพันธุ์พืชไม้ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นสวนลอยฟ้า
สวนลอยฟ้า ยังกับหลุดมาจากหนังอวตารเลยครับคุณผู้ชมครับร่มรื่นแล้วก็สวยงามจริงๆครับ
หรือจะเป็นไฮไลท์ที่เด็กๆชอบอย่างหุบเขาไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่อยู่รอบตัวของผมนี้ปั้นจากขนาดจริงใหญ่กว่าช้างเป็นสิบสิบเท่าครับคุณผู้ชมใหญ่มากโอ้
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าภายในสวนนงนุชพัทยามีพิพิธภัณฑ์หัวโขนแห่งแรกของโลกครับเก็บรวบรวมหัวโขนไว้มากที่สุดถึง ห้าร้อยหก เศียรเป็นแหล่งเรียนรู้อนุรักษ์ศิลปกรรมไทยชั้นสูงที่หาชมได้ยากทรงคุณค่าและก็มีความวิจิตรสวยงามมากภายในนี้จะมีอะไรน่าทึ่งบ้างเราตามคุณแชมป์เข้าไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับในบรรดานะครับหัวโขนห้าร้อยหกเสียนที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับผมเขาก็จะแบ่งแยกนะครับเป็นสามโซนด้วยกันนะครับผมที่เราเห็นนะครับที่เป็นตู้สีเทาก็จะเป็นหัวโขนนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นตู้สีขาวนะครับก็จะเป็นหัวโขนหรือสีร้อยแปดนั่นเองนะครับ ส่วนตู้สีน้ำตาลนะครับผมก็จะเป็นนะครับหัวโขนบรมครูครับนี่รายละเอียดดีเทลเนี่ยหัวโขนแต่ละโขนเนี่ยสวยงามและเป็นที่สุดจริงครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครที่ได้มาสัมผัสสวนนงนุชพัทยานะครับคุณจะได้สัมผัสความสวยงามในการเรียงหินแบบประติมากรรมทั่วสวนนงนุชพัทยาอีกด้วยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับรถที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นของรักเป็นของสะสมของคุณโต้งเขานะฮะเหมาะมากสำหรับใครที่มาเที่ยวและอยากจะมาศึกษาใครที่ชอบเรื่องรถหายากรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยโอ้โหที่นี่ตอบโจทย์ทั้งหมดสุดยอดจริงครับคุณผู้ชมเพียบ นี่ครับคุณผู้ชมครับและแล้วก็มาสะดุดตานี่คือรถในฝันของผมเลย นี่ฮะฟอร์ดมาแต่ง จี ที ห้าร้อย แล้วรถทุกคันนะครับบอกไว้เลยว่าเขาเอามาโชว์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาถ่ายรูปได้มาใกล้ชิดสัมผัสกันโอ้โหใจดีจริงๆครับพี่โต้งครับและบอกไว้เลยว่าที่นี่เนี่ยคือที่สุดของที่สุดครับรวมทั้งนะครับสวนพืชแล้วก็สวนรถที่ใหญ่สุดๆจริงครับคุณผู้ชม
สวนนงนุชพัทยานะครับถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของสวนพฤกษศาสตร์ระดับโลกครับภายใต้แนวคิดรักต้นไม้ลดโลกร้อนและก็เป็นสวนของทุกคนบนโลกใบนี้ซึ่งนอกจากจะมีการจัดโซนให้ได้ศึกษาดูงานกันแบบชนิดที่ว่าวันเดียวเที่ยวไม่หมดแน่นอนภายในสวนนงนุชพัทยายังมีแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ไว้สำหรับถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดซึ่งประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้มากกว่า สิบสอง ฐานอย่างเช่นสวนพืชผักสวนครัวและก็ผลไม้ต่างๆที่ปลูกเอาไว้รับประทานเองภายในสวนนงนุชและก็ใช้ประกอบอาหารให้แก่ผู้ที่มาร่วมประชุมสัมมนารับรองว่าสะอาดและก็ปลอดภัยและก็ยังมีการจำลองกระบวนการเผาถ่านนำถ่านและน้ำส้มควันไม้มาใช้ประโยชน์ได้สารพัดหรือจะเป็นการเลี้ยงไส้เดือนกำจัดขยะอินทรีย์และก็ยังมีอีกมากมายที่ให้ความรู้เชิงเกษตรในแบบที่พึ่งพาตนเองได้ซึ่งใครที่ได้มาเที่ยวชมจุดนี้ครับรับรองว่าทั้งสนุกและได้ความรู้ติดตัวกลับบ้านไปด้วยแน่นอนครับ
และเรื่องที่สุดนะครับผมในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่แหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่เท่านั้นนะครับแต่ที่นี่นะครับยังมีศูนย์ประชุมนะครับผมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทันสมัยที่สุดในภาคตะวันออกนะครับผม
อีกหนึ่งความเป็นที่สุดภายในสวนนงนุชพัทยาก็คือมีสถานที่จัดการประชุมที่ทันสมัยและมีความใหญ่โตมากที่สุดของภาคตะวันออกนั่นก็คือศูนย์ประชุมนานาชาตินงนุชพัทยา International Convention and Exhibition Center หรือมีชื่อย่อว่าศูนย์ประชุม ไนซ์ นะครับที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาหรือผู้ร่วมงานจากทั่วทุกมุมโลกได้เป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียว
โอ้โห ใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมมาสวนนงนุชคิดว่าจะมาเดินดูพันไม้อย่างเดียวแต่ที่ไหนได้เขามีหอประชุมที่ยิ่งใหญ่เป็น exhibition ที่แบบใหญ่มากหอประชุมไนท์ คุณโต้งครับทำไมต้องสร้างศูนย์ประชุมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
การที่พัทยาเราเนี่ยจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันต้องมีสิ่งอย่างนี้รองรับ
ครับ
ไม่งั้นใครจะมาพัทยาเขาก็ไปจัดกันที่อื่นหมด ผมก็เลยตัดสินใจสร้างอันนี้ขึ้นมารู้อยู่กับใจว่า อาจจะไม่ได้ทุนคืนเท่าที่ควร
ครับ
แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของสวนนงนุชที่จอดรถเนี่ย
ครับ
ยาวตลอดได้เลย
ครับ
คือจอดปุ๊บขึ้นมาได้เลยคือเราคำนึงถึงความสะดวกทุกฝ่ายของการที่มาจัดงาน
ครับผม ครับหอประชุมครบครันขนาดนี้ได้มาตรฐานอะไรบ้างครับ
เราได้รับตราสัญลักษณ์ Thailand MICE Venue Standard ที เอ็ม วี เอส จากสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ที เซบ ครับ
เห็นขึ้นเสียงจอแบบนี้นะครับผมหอประชุมไนท์ที่นี่เนี่ยเขาผ่านงานนะครับผ่านอีเวนท์ที่เขาเรียกว่าเป็น festival คอนเสิร์ตใหญ่ๆมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับผมนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆในภาคตะวันออกครับสำหรับหน่วยงานไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือว่าเอกชนนะครับที่สนใจอยากจะจัดประชุมหรือว่านะครับอยากจะจัดนิทรรศการใหญ่ๆที่ศูนย์ประชุมไนท์แห่งนี้ต้องทำยังไงครับคุณโต้งครับฝากหน่อยฮะ
ติดต่อมาเราที่สวนนงนุชก็ได้นะครับ เราเนี่ยจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะไนท์อย่างเดียว เรามีห้องประชุมเนี่ยทุกขนาด
ครับ
ยี่สิบสอง ห้อง ทุกห้องประชุมของเราเนี่ยใช้จอ แอล อี ดี ทั้งนั้น
ครับ
เพื่อสะดวกในการประชุมและจะได้เห็นภาพได้ชัด ครับ ก็ติดต่อมาทางเราเลยครับ เรารับได้ทุกๆขนาด แต่สำหรับคุณแจ้มเองเนี่ย
ครับ
จะจัดงานแต่งงานเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเรายินดีครับ
โอ้โห โอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากครับพี่โต้งเอาจริงครับแพงไหมครับคุณโต้ง
ครับขอบคุณครับ ก็สำหรับคุณแชมป์ไม่แพงแน่นอนครับ
และนี่นะครับผมคือที่สุดของที่สุดจริงๆนะครับผมในสวนนงนุชพัทยานะครับผมวันนี้ยังไงเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่โต้งด้วยพี่โต้งกำพลด้วยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้มาทึ่งทุกซอกทุกมุมนะครับผมของสวนนงนุชพัทยาแห่งนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน สสปน หรือ ที เซบ